เรื่องราวของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมที่ต้องถูกจับมาเป็นนักรบในสนามประลอง สวัสดีครับคนที่รักในการดูหนังทุกคนนะครับผม Mr.K สตูดิโอวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่องนักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราชหนังในปี สองพัน มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ในช่วงที่อาณาจักรโรมันรุ่งโรจน์โรมันได้แผ่อาณาเขตออกไปกว้างใหญ่ไพศาลจนถึงพรมแดนตอนเหนือของอังกฤษภายใต้การปกครองกษัตริย์ซีซ่าในฤดูหนาวปี หนึ่งร้อยแปดสิบ กษัตริย์ซีซ่าได้ทำสงครามต่อต้านพวกคนเถื่อนในเยอรมนี ณ เยอรมนี กองทัพของโรมันได้ตั้งกองทัพเพื่อเข้าโจมตีพวกคนเถื่อนโดยมีแม่ทัพที่ทหารทุกคนต่างนับถือเขาเป็นอย่างมากนั่นก็คือแม่ทัพแม็กซิมัสคนที่พาโรมันชนะศึกมามากมายและครั้งนี้ก็เป็นศึกครั้งสุดท้ายของเขาด้วยกองทัพนับหมื่นเตรียมพร้อมรบและนี่คือควินตัสรองแม่ทัพที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับแม็กซิมัสมาทุกสนามรบโรมันได้ส่งคนไปเจรจาให้พวกคนเถื่อนยอมจำนนแต่พวกมันกลับตัดหัวทหารชัดเจนแล้วว่ามันไม่ยอมจำนนถึงพวกคนเถื่อนจะมีน้อยกว่าแต่พวกมันก็จะสู้โดยแผนของแม็กซิมัสนั่นก็คือจะอ้อมไปข้างหลังแล้วเข้าโจมตีทั้งสองด้านรองแม่ทัพคุมด้านหน้าแม็กซิมัสจะจัดการด้านหลังเองพวกเขาจัดการเตรียมทัพพร้อมบุกแม็กซิมัสให้สัญญาณแล้วจัดการยิงถล่มด้วยลูกธนูและเครื่องยิงหินส่งทหารราบเพื่อกวาดล้างพวกมันให้หมดการบุกโจมตีอย่างหนักและสุดท้ายแล้วชัยชนะก็ตกเป็นของโรมันแม่ทัพแม็กซิมัสถูกสรรเสริญในการนำกองทัพชนะคนเถื่อนได้กษัตริย์ซีซ่าที่เฝ้าดูและชื่นชมแม็กซิมัสเป็นอย่างมากเขานำชัยชนะมาให้โรมอีกครั้ง ส่วนทางด้านสองพี่น้องเจ้าหญิงลูซินล่าและน้องชายเจ้าชายคอมมันดัสได้ถูกเรียกตัวมายังเยอรมนีเพื่อเข้าพบผู้เป็นบิดาอย่างกษัตริย์ซีซ่าคอมโมดัสผู้ที่ประสงค์ขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างมากและมั่นใจว่าบัลลังก์นี้ต้องเป็นของเขาแน่นอนซีซ่าชื่นชมชนะครั้งนี้ของแม็กซิมัสเป็นอย่างมากแม็กซิมัสคือแม่ทัพที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมาแม็กซิมัสเข้าถึงทหารได้ง่ายเพราะเขาไม่ถือตัวจึงเป็นที่รักของพวกทหารแต่ก่อนเขาเป็นแค่ชาวไร่ชาวสวนเท่านั้นสู้รบกับโรมันมานานจนเขาได้เป็นแม่ทัพจนมาถึงทุกวันนี้เจ้าชายคอมมานดัสจึงเข้ามาหาแม็กซิมัสต่อไปเมื่อเขาได้เป็นกษัตริย์เขาต้องการให้แม็กซิมัสเป็นแม่ทัพให้กับเขารับใช้เขาเหมือนกับรับใช้กษัตริย์ซีซ่าแต่แม็กซิมัสก็บอกไปว่าศึกครั้งนี้เป็นศึกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วเขาจะปลดประจำการเพื่อที่จะกลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียเขาทำไร่ทำสวนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขานั่นเองกษัตริย์ซีซ่าจึงเรียกแม็กซิมัสเข้ามาพบซีซ่ามีเรื่องให้ช่วยเรื่องสำคัญก่อนที่เขาจะตายซีซ่ารักแม็กซิมัสเหมือนกับลูกแม็กซิมัสเข้าใจทหารเข้าใจประชาชนและต้องเป็นผู้นำที่ดีอย่างแน่นอนซีซ่าจะมอบอำนาจให้แม็กซิมัสดูแลทั้งหมดให้เขาเป็นกษัตริย์ปกครองโรมแม็กซิมัสได้ยินอย่างนั้นเขากลับทำตัวไม่ถูกเขาจึงบอกไปว่าทำไมไม่ให้เจ้าชายคอมมานดัสขึ้นมาสืบบัลลังก์ซีซ่ารู้นิสัยของลูกชายตัวเองดีเขาเป็นคนที่โหดร้ายไม่มีศีลธรรมไม่เชื่อฟังใครถ้าได้ปกครองโรมเมื่อไหร่โรมคงต้องพินาศแน่ ซีซ่าจึงขอร้องให้แม็กซิมัสพิจารณาในข้อเสนอนี้แม็กซิมัสเขาจึงขอเวลาคิดหนึ่งวันแล้วเขาจะให้คำตอบหลังจากนั้นซีซ่าก็เรียกลูกชายเข้ามาคุยซีซ่าบอกกับลูกชายไปว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์จะมีคนที่ดีกว่าเขาขึ้นมาปกครองคนคนนั้นนั่นก็คือแม็กซิมัสคอมโมดัสคนที่รอการสืบบัลลังก์เขากลับผิดหวังที่พ่อตัวเองที่ทำแบบนี้ที่ยกบัลลังก์ให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่สายเลือดตัวเองเขาเสียใจอย่างมากและโกรธพ่ออย่างมากที่ตัดสินใจลงไปแบบนั้นคอมโมดัสเขากลับทำในสิ่งที่ลูกไม่ควรทำกับพ่อตัวเองนั่นก็คือการฆ่าพ่อของตัวเองจนซีซ่าได้ตายคามือของคอมโมดัสทหารทุกคนรู้ข่าวเป็นข่าวใหญ่ในกองทัพแม็กซิมัสถูกเรียกตัวมาหาคอมโมดัสบอกทุกคนไปว่าซีซ่าเข้านอนและหลับไปอย่างสงบไม่มีอาการเจ็บปวดแต่อย่างใดแต่แม็กซิมัสเขากลับไม่เชื่อคอมโมดัสเขาจะได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ตามที่ตัวเองต้องการแล้วและขอให้แม็กซิมัสรับใช้เขาเหมือนกับที่เขารับใช้ซีซ่าแต่แม็กซิมัสเขากลับปฏิเสธไปเขารู้ว่าคนที่ฆ่าซีซ่านั่นคือคอมโมดัสคอมโมดัสจึงสั่งให้จับแม็กซิมัสคนที่กล้าปฏิเสธกษัตริย์และอาจจะเป็นศัตรูของคอมโมดัสในอนาคตก็ได้สั่งให้ทหารฆ่าเขาทิ้งซะองครักษ์จับตัวของแม็กซิมัสเข้าไปในป่าห่างไกลจากพวกทหารแต่แม็กซิมัสเขาไม่ยอมให้ฆ่าได้ง่ายๆเขาจัดการพวกองครักษ์ตายทั้งหมดแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันต่อไปที่เขาเป็นห่วงนั่นก็คือลูกและเมียของเขาแม็กซิมัสจึงรีบควบม้าเพื่อกลับไปยังบ้านของเขาพอไปถึงเขากลับยิ่งตกใจลูกเมียของเขาถูกฆ่าตายอย่างทารุณถูกทหารจับแขวนคอเขาเสียใจอย่างมากที่ปกป้องลูกเมียของตัวเองไม่ได้จนเขาได้สลบไปเขาอยู่แบบนี้มาหลายชั่วโมงจนมีคนมาเจอและจับตัวของเขาไปแม็กซิมัสตื่นขึ้นมาในขบวนทาสที่กำลังถูกนำไปขายให้กับพวกที่ชอบเห็นคนถูกฆ่าในสนามประลองในมณฑลซักคาบานครโรมันเป็นสนามค้าขายของมากมายรวมถึงทาสที่ถูกส่งมาขายมากมายอีกด้วยและคนนี้ก็คือพ็อกซิโมพ่อค้าซื้อขายทาสวันนี้มีคนมาเสนอขายทาสให้กับพ็อกซิโมทาสพวกนี้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของเขาจะให้ทาสพวกนี้ลงแข่งในสนามประลองสู้เพื่อชีวิตของตัวเองพ็อกซิโมเขาจึงซื้อทาสทั้งหมดรวมถึงตัวของแม็กซิมัสด้วยพ็อกซิโมเริ่มคัดตัวของผู้มีฝีมือในการต่อสู้คนที่เด่นๆก็มีหาแกนชายแก่งร่างใหญ่กำลังมากที่สุดและจูบาทาสผิวสีส่วนแม็กซิมัสเขากลับไม่ต่อสู้แต่ยังไงก็ตามทาสพวกนี้จะต้องลงสนามอยู่ดีถึงไม่มีฝีมือในการต่อสู้ก็ตามความตายของพวกทาสคือเงินที่พ็อกซิโมจะได้มาคนดูก็ยิ่งเข้ามาดูมากมายโดยพวกทาสจะถูกตึงโซ่จับกันเป็นคู่แม็กซิมัสได้คู่กับจูบาจนถึงเวลาพวกเขาถูกปล่อยตัวออกมาในสนามประลองทาสบางคนก็ไม่เคยสู้ต้องถูกฆ่าตายบางคนที่พอสู้ได้ก็พยายามสู้เพื่อให้ตัวเองรอดตายไปให้ได้แม็กซิมัสและจูบาดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเข้าขากันได้ดีช่วยกันจัดการคู่ต่อสู้จนสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ฆ่าพวกมันจนหมดคนดูต่างชื่นชมการต่อรองอย่างมากที่พวกทาสชนะในการสู้ครั้งนี้ส่วนทางด้านกรุงโรมกษัตริย์องค์ใหม่อย่างคอมโมดัสก็ได้เดินทางกลับมาถึงแล้วทุกคนต่างต้อนรับเขาอย่างยิ่งใหญ่พวกวุฒิสภาต่างเฝ้ามองคอมโมดัสผู้ที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีศีลธรรมคนอย่างเขาขึ้นมาปกครองต้องสร้างปัญหาให้กับพวกเขาอีกมากมายแน่ และเด็กคนนี้คือลูกชายของลูซินดาแต่พ่อของเขาก็ได้ตายไปนานแล้วต่อไปถ้าคอมมานดัสไม่มีทายาทลูกชายของเธอก็จะขึ้นมาสืบทอดบัลลังก์หลังจากมาถึงคอมมานดัสจึงเรียกพวกขุนนางวุฒิสภาเข้าประชุมหัวหน้าวุฒิสภาอย่างเกกซัสเขาเริ่มรายงานปัญหาบ้านเมืองให้กับคอมมานดัสได้รับรู้ทางโรคร้ายที่กำลังระบาดความแห้งแล้งขาดแคลนอาหารของประชาชนแต่ดูเหมือนว่าคอมมานดัสเขากลับไม่สนใจและไม่ชอบพวกวุฒิสภาเขาต้องการยกเลิกวุฒิสภาพวกนี้ทั้งหมดและจะให้อำนาจขึ้นตรงแต่เพียงกษัตริย์เพียงผู้เดียวเท่านั้นพ่อของเขาเป็นคนสร้างวุฒิสภาพวกนี้ขึ้นมาเพื่อมาเป็นปากเสียงให้กับประชาชนแต่คอมมานดัสจะเปลี่ยนแปลงมันลูซิลล่าพี่สาวก็พยายามห้ามห้ามทำแบบนี้โดยเด็ดขาดถ้าทำแบบนี้ลงไปจะเกิดความวุ่นวายแน่นอนและอาจจะก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาก็ได้คอมมานดัสผู้ที่ฝักใฝ่ในอำนาจและต้องการให้ประชาชนรักเขาเหมือนกับรักพ่อของตนเองเขาจะให้ประชาชนเห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตภาพที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพื่อเอาใจประชาชนนั่นก็คือการจัดการประลองครั้งยิ่งใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบวันในการประลองส่วนทางด้านแม็กซิมัสจากการที่เขาชนะในการประลองครั้งที่แล้วทำให้คนดูเริ่มชอบฝีมือในการต่อสู้ของเขาพ็อกซิโมจึงจัดให้เขาต่อสู้เอาใจผู้ชมโดยให้แม็กซิมัสสู้กับคนห้าคนแม็กซิมัสเผชิญหน้าและเขาจัดการพวกมันแต่ดูเหมือนว่าฝีมือมันต่างกันมากเขาจัดการคู่ต่อสู้เขาไปอย่างง่ายดายผู้ชมในสนามต่างทึ่งในฝีมือของเขาพ็อกซิโมเขามียอดฝีมืออยู่ในมือของเขาแล้วแม็กซิมัสจะทำเงินให้กับเขาอย่างมหาศาลเขาจึงเรียกแม็กซิมัสเข้ามาคุยเขาบอกว่าจักรพรรดิหนุ่มได้มีการจัดการประลองครั้งยิ่งใหญ่เพื่อไว้อาลัยแก่บิดาของเขาซีซ่าแต่ก่อนหน้านี้ซีซ่าเคยสั่งห้ามห้ามมีการจัดประลองนี้โดยเด็ดขาดแต่พอถึงรุ่นลูกปกครองเขากลับทำตรงข้ามพ็อกซิโมเขาเคยเป็นนักสู้มาก่อนเขาสู้จนได้รับอิสรภาพดาบไม้นี้คืออิสรภาพของเขาที่กษัตริย์ซีซ่าเคยมอบให้กับเขาก่อนที่จะสั่งปิดโคลิเซียมลงคนที่ชนะและทำให้ฝูงชนชอบจะได้เจอกษัตริย์ได้ยืนอยู่เบื้องหน้าของเขา และนั่นก็คือความต้องการของแม็กซิมัสเขาจะชนะเพื่อได้เจอคอมมานดัสจะได้ล้างแค้นเขาสักทีพวกเขาจึงถูกพาตัวไปยังโคลิเซียมในกรุงโรมส่วนทางด้านคอมมานดัสเขาได้บอกพี่สาวว่าเขาจะประกาศยกเลิกวุฒิสภาเพื่อให้อำนาจขึ้นตรงต่อกษัตริย์ลูซินดาเธอไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป หลังจากคุยเสร็จเธอจึงแอบไปหาหัวหน้าวุฒิสภาอย่างแกกซัสและฟานโกเพื่อคุยถึงเรื่องนี้การประลองทุกวันทำให้พวกเขาต้องเสียเงินไปเปล่าประโยชน์และคอมมานดาก็แอบขายพืชผลสำรองเพื่อเอาเงินมาจัดการประลองครั้งนี้ประชาชนจะอดตายในอีกสองปีไม่มีใครกล้าตักเตือนแม้แต่ลูซินลาก็ยังไม่กล้าเพราะเธอกลัวความปลอดภัยของลูกชายของเธอไม่มีใครกล้าต่อกรคอมมานดัสสิ่งเดียวที่จะหยุดเขานั่นก็คือความตายคอมโมดัสจะต้องตายแต่เกกสัตว์เขาก็ยังกลัวเพราะพวกทหารตอนนี้รับใช้คอมมานดัสแต่ต้องเขาไม่ได้เกกซัสจึงแนะนำให้ตามน้ำไปก่อนคอมมานดัสจะสร้างศัตรูไปเรื่อยๆมันจะมีมากกว่ามิตรสหายและเมื่อถึงวันนั้นก็ค่อยลงมือนั่นคือแผนการของพวกเขา พอกซิโมเข้าไปคุยกับขุนนางของโรมกษัตริย์ต้องการให้ประชาชนได้ดูสงครามพวกเขาจะจำลองสงครามขึ้นมาพวกทาสจะได้ต่อสู้กับทหารฝีมือดีแต่พอกซิโมเขากลับไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นคนของเขาอาจจะตายได้มันเป็นการสังหารหมู่ชัดๆขุนนางเขาไม่สนใจถ้าพอกซิโมไม่ต้องการแบบนี้ขุนนางคนนี้จะจ่ายเงินให้กับคนอื่นด้วยเงินที่ได้มาทำให้พอกซิโมเขาตอบตกลงเขาจะลองดูจนถึงเวลาการประลองถ้าทุกคนแต่งตัวอาวุธครบมือประชาชนนับหมื่นต่างเฝ้าดูพวกเขาแม็กซิมัสจึงบอกทุกคนไปว่าถ้าสู้รบร่วมมือกันพวกเขาจะชนะในครั้งนี้ทุกคนเอาด้วยกับแม็กซิมัสจะร่วมมือกันต่อสู้และประตูก็ได้เปิดออกมามาพร้อมกับม้าศึกพวกมันจะไม่ปราณีใครแม็กซิมัสจึงสั่งให้อยู่ร่วมกันตั้งขบวนรบป้องกันทุกทิศทางจนพวกเขาสามารถจัดการรถม้าลงไปได้แม็กซิมัสควบม้าจัดการพวกที่เหลือพวกเขาถูกยกย่องในสนามรบผู้คนต่างร้องด้วยความชอบใจถ้าชนะม้าศึกลงไปได้และที่สำคัญแม็กซิมัสก็เป็นผู้นำในการต่อสู้อีกด้วยคอมมอนดาที่เห็นฝีมือพวกทาสจึงขอลงไปเจอพวกเขาชายที่เป็นผู้นำในการต่อสู้แม็กซิมัสผู้ที่ต้องการแก้แค้นรอเวลานี้มานานแล้วเขาหยิบลูกธนูซ่อนเอาไว้ในมือของเขาเพื่อรอโอกาสในการฆ่าคอมมอนดัสให้ได้ตอนนี้คอมมอนดัสได้อยู่ตรงหน้าเขาแล้วแต่เขามากับลูกชายลูซินล่าแม็กซิมัสจึงไม่อยากจะลงมือในตอนนี้คอมมอนดัสอยากจะเห็นหน้านักสู้ที่เก่งกาจคนนี้แม็กซิมัสก็ถอดหมวกออกมาคอมมอนดัสถึงกับตกใจแม็กซิมัสเขายังไม่ตายด้วยความกลัวที่แม็กซิมัสจะมาแก้แค้นเขาจึงสั่งให้ทหารปิดล้อมเพื่อฆ่าแม็กซิมัสแต่ประชาชนไม่ต้องการให้พวกเขาต้องตายคอมมอนดัสจึงต้องเอาใจประชาชนให้พวกเขารอดตายไปได้อย่างไรก็ตามคอมมอนดัสจะหาวิธีฆ่าแม็กซิมัสแน่นอนแม็กซิมัสถูกยกย่องเยี่ยงวีรบุรุษของพวกทาสส่วนคอมมอนดัสเขาแค้นใจอย่างมากที่แม็กซิมัสยังไม่ตายพวกองครักษ์โกหกเขามาโดยตลอดว่าแม็กซิมัสได้ตายไปแล้วเหมือนพวกทหารไม่ยำเกรงต่อเขาเลยส่วนลูซินล่าเธอก็มีวิธีที่จัดการน้องชายของตัวเองแล้วลูซินล่าจึงแอบเข้าไปคุยกับแม็กซิมัสคนที่จะจัดการคอมมอนดัสลงไปได้เพราะทหารทุกคนเชื่อฟังเขาอยู่เคียงข้างเขาถ้าควบคุมทหารได้ทุกอย่างก็จบแต่แม็กซิมัสเขากลับไม่ไว้ใจลูซินล่ากลัวเธอจะมาหลอกแม็กซิมัสจึงปฏิเสธที่เข้าร่วมกับเธอในการจัดการคอมมอนดัสแม็กซิมัสเขาเริ่มระแวงตัวมากขึ้นอาหารที่เขากินอยู่ทุกวันอาจจะมีการวางยาเพื่อฆ่าเขาก็ได้จูบาและฮาเกนเพื่อนของเขาก็คอยระวังให้กับเขาตลอดเวลาจนพวกเขาจัดการประลองขึ้นอีกครั้งครั้งนี้แม็กซิมัสจะได้ประลองกับนักรบฝีมือดีของกรุงโรมชายร่างใหญ่และทรงพลังเขาคือไทกิตออฟโกแต่แม็กซิมัสเขาไม่ได้ต่อสู้แค่กับคนเท่านั้นเขาก็ต้องต่อสู้กับเสือตัวใหญ่อีกสามตัวทั้งคู่ดวลดาบกันอย่างสูสีและก็ต้องระวังเสือที่ดุร้ายพวกนี้อีกด้วยแม็กซิมัสเขามีทักษะในการต่อสู้ที่เหนือกว่าจึงล้มคู่ต่อสู้ลงไปได้เขาบาดเจ็บหนักประชาชนทุกคนต่างให้แม็กซิมัสลงมือฆ่าคู่ต่อสู้และคอมมานดัสก็ให้แม็กซิมัสจัดการคู่ต่อสู้แต่สุดท้ายแล้วแม็กซิมัสกลับปล่อยตัวของเขาไป ก็ยิ่งทำให้ประชาชนชื่นชอบแม็กซิมัสเข้าไปอีกแม็กซิมัสผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาหักหน้าคอมมานดัสเข้าไปเต็มๆคอมมานดัสจึงลงไปหาเขาคอมมานดัสพยายามยั่วยุให้แม็กซิมัสทำร้ายกษัตริย์คอมมานดัสจะได้หาเหตุผลในการฆ่าเขาแต่แม็กซิมัสเขากลับไม่ติดกับลูกเล่นแบบนี้เขาจะค่อยๆฆ่าคอมมานดัสอีกไม่นานศัตรูมากมายของคอมมานดัสจะฆ่าเขาเองเวลาของบัลลังก์ใกล้สิ้นสุดแล้วจนคนที่เคยรับใช้ของแม็กซิมัสเข้ามาหาเขาชายคนนี้เขามีชื่อว่าชิเซโรเข้ามาบอกว่ากลุ่มทหารของแม็กซิมัสอยู่ที่ออสเตรียแม็กซิมัสต้องการให้ซิเซโรไปแจ้งพวกเขาว่าแม่ทัพของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ให้พวกเขาเตรียมความพร้อมเอาไว้อีกไม่นานพวกเขาจะได้ออกรบแล้วส่วนทางด้านคอมมานดัสกลับรู้สึกเสียใจที่ทำอะไรแม็กซิมัสไม่ได้ถ้าเขาตายไปประชาชนก็จะเกลียดเขาเข้าไปอีกตอนนี้ประชาชนรักแม็กซิมัสเพราะความเมตตาคอมมานดัสเขากลับทำอะไรไม่ได้เลยส่วนซิเซโรก็เข้ามาหาแม็กซิมัสทหารของเขาพร้อมออกรบทุกเมื่อแม็กซิมัสจึงต้องมีการวางแผนและตัดสินใจเข้าร่วมกับลูซินล่าให้ซิเซโรเอาจดหมายไปให้ลูซินล่าแอบนัดเจอกันเพื่อพูดคุยกัน แม็กซิมัสก็ไปหาลูซินล่าและหัวหน้าวุฒิสภาเกกซัสแม็กซิมัสต้องการให้เกกซัสไถ่ตัวของเขาออกมาเป็นอิสระเขาจะออกไปเจอทหารเขาที่ออสเตรเลียทหาร ห้าพัน นายจะมาพร้อมกับแม็กซิมัสในอีกสองวันหลังจากที่ยึดกรุงโรมได้จะให้อำนาจวุฒิสภาในการดูแลควบคุมทุกอย่างเกกซัสจึงตัดสินใจเอาด้วยกับข้อเสนอนี้เขาขอเวลาสองวันเพื่อหาทางไถ่อิสรภาพให้กับแม็กซิมัสพ็อกซิโมผู้เป็นเจ้าของของแม็กซิมัสเขากลับไม่ต้องการเสี่ยงต่อเรื่องแบบนี้ถ้าเขาปล่อยแม็กซิมัสไปเขาอาจจะถูกฆ่าตายก็ได้แม็กซิมัสเขาอธิบายว่าเขาจะกลับมาเพื่อช่วยทุกคนและฆ่ากษัตริย์คอมมานดัสลงไปให้ได้แต่ข่าวการวางแผนการโค่นบัลลังก์ของพวกเขากลับหลุดลอกออกไปคอมมานดัสเริ่มรู้แล้วว่าพี่สาวสุดที่รักของเขากำลังวางแผนอะไรกันอยู่จนกลางดึกลูซิลล่าจึงแอบเข้าไปหาแม็กซิมัสและบอกกับเขาไปว่าแกกษัตริย์หัวหน้าวุฒิสภาถูกจับตัวไปแล้วต้องรีบออกจากเมืองให้เร็วที่สุดคอมมานดัสเขารู้แผนการทั้งหมดแล้วเขาจึงรีบส่งทหารเพื่อเข้าไปจับตัวของแม็กซิมัสและฆ่าทุกคนที่ขัดขวางให้หมดพ็อกซิโมเขาจึงตัดสินใจมอบอิสรภาพให้กับแม็กซิมัสให้เขาทำตามแผนให้สำเร็จทุกอย่างถูกเตรียมเอาไว้หมดแล้วพวกทาสเขาจัดการทหารเพื่อถ่วงเวลาให้แม็กซิมัสหนีไปและพ็อกซิโมผู้ขัดขวางก็ถูกทหารฆ่าตายแม็กซิมัสออกจากเมืองเพื่อไปหาซิเซโลที่รออยู่ด้านนอกแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนทหารเขาจัดการซิเซโลและเขาจับกุมแม็กซิมัสได้สำเร็จแผนการของพวกเขาล้มเหลวทั้งหมดวันนี้แม็กซิมัสจะถูกฆ่าตายในสนามประลองและคู่ต่อสู้ของเขานั่นก็คือคอมโมดัสฝูงชนเรียกร้องชื่อแม็กซิมัสคอมโมดัสจะเป็นคนที่ลบชื่อของเขาออกไปเองคอมโมดัสที่กลัวแพ้เขาจึงจัดการแทงไปที่ด้านหลังของแม็กซิมัสให้เขาบาดเจ็บเพื่อที่จะได้ฆ่าเขาได้ง่ายๆทำแผลให้ดีใส่เกราะเพื่อไม่ให้ประชาชนเห็นแผลพวกนี้ทางคู่ขึ้นไปบนสนามประลองเป็นการต่อสู้ที่ประชาชนต่างเฝ้ารอคอย แล้วมันก็เริ่มขึ้น ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างสูสี เพื่อจัดการฆ่าอีกฝ่ายให้ได้ ตอนแรกการต่อสู้ต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บ แต่แม็กซิมัสผู้ที่มีฝีมือในการต่อสู้ที่เหนือกว่าคอมมานดัสจัดการคอมมานดัสจนดาบเขาหลุดมือ คอมมานดัสบอกให้ทหารส่งดาบให้กับเขาเดี๋ยวนี้ แต่ควินตัสรองแม่ทัพ สั่งให้ทหารทุกคนเก็บดาบเข้าฝัก คอมมานดัสจึงชักมีดสั้นออกมา เขาจัดการแม็กซิมัส แต่เขากลับทำอะไรแม็กซิมัสไม่ได้เลย จนนาทีสุดท้ายของกษัตริย์คอมมานดัสเขาถูกแม็กซิมัสจัดการฆ่าตายต่อหน้าฝูงชนมากมาย แม็กซิมัสจึงร้องขอให้ควินตัสปล่อยเพื่อนของเขาทุกคน แล้วแม็กซิมัสก็ล้มลงกับพื้นจากอาการบาดเจ็บของเขา เขากำลังจะไปอยู่กับลูกเมียของเขาแล้ว แม็กซิมัสเขาก็ขาดใจตาย แม็กซิมัสถูกยกย่องเป็นนักรบแห่งโรมผู้โค่นบัลลังก์จากกษัตริย์ผู้บ้าอำนาจอย่างคอมมานดัสลงไปได้ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับการสปอยหนัง นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราชหนังในปี สองพัน ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ